วันนี้ก็ หมดเวลาวันนี้ลงอุโบสถ สวดปาฏิโมกข์ในโบสถ์แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องเข้ากรุงเทพเนี่ย งานการเนี่ยกรมการศาสนาโทรมาจากกรุงเทพเนี่ยวันที่1จะให้ไปเป็นนำกรรมฐานที่จังหวัดชลหน้าศาลากลาง พระเณร 1,000 ให้เราไปนำกรรมฐาน ถ้าจะต้องคืนยังไม่รู้จะรับได้หรือ จะไปได้ยังไง กรมการศาสนาบอกว่าพระทางจังหวัดชลขอนิมนต์หลวงพ่อไปเป็นผู้นำกรรมฐานพระ2จังหวัด 1,000 รูปถวายเป็นพระกุศลในหลวง และฆราวาสอีกไม่รู้กี่พันคนหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีเลย เนี่ยโทรมาวันนี้ ก็ไม่ทราบว่าจะทำยังไง บางทีจะให้พระในวัดนี่ไปแทนกัน จะไปได้ไม่ได้ยังไม่ทราบ ผ่อนเบาภาระแล้วมั่งไม่ได้เลย แต่ไอ้เรื่องเฉพาะตัวแสนจะยาก เพราะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุการไว้ทุกอย่าง